สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trader Academy Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป Highlight ทองคำ Forex Bitcoin ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับใครที่อยากชมคลิปเต็มไปชมในช่องได้เลย หรือที่ลิงก์แนบท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมอยากจะขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามรบกวนกดให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ มากันที่ cTrader นะครับผมใช้ cTrader ในการเทรดนะครับมาเริ่มกันที่ทองคำเลยนะครับแนวโน้มก็ยังเป็นขาลงนะครับเรารอที่มันเด้งขึ้นมานี่แหละนะครับ1679นะครับแล้วก็ถ้ามันเด้งขึ้นมาก็ sell ลงไปนะครับ1679นะ มาต่อกันที่น้ำมันนะครับ8493 จริงๆก็ยังเป็นแนวต้านสำคัญมัน confluence กันนะเนาะนะครับถ้าขึ้นมาอีกทีหนึ่ง8493 นี่แหละ มีสัญญาณก็ sell ลงมานะครับ US 30นะครับตอนนี้มันไหลลงไป test ข้างล่างละ 29566 สัปดาห์หน้ามีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาสู้ แต่ถ้าขึ้นไปถึง 31315 เนี่ยก็เป็นโอกาสให้ sell อีกครั้งนะครับหรือว่าถ้าไม่มา แล้วมันหลุดต่อก็ใช้แนวต้านตรงนี้แหละ 29566 นะครับเป็นแนว sell มาต่อกันที่ AU นะครับก็ยังเป็นขาลงต่อไปเรื่อยๆเลยเนาะแต่ว่าถ้าอย่างนี้เรารอให้มันเด้งมาที่ trend line ตรงนี้ หรือว่าแนวต้านตรงนี้ 6752 ตรงนี้แล้วก็ sell อย่างนี้ดีกว่า ต่อไปเป็น EU นะครับก็ทรงเดียวกันเลยนะครับ ลงมาใกล้ถึงแล้วนะครับแนวรับ 9629 แต่เราไม่ buy อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าหลุดลงไปแล้วเด้งขึ้นมาก็ 9629 เนี่ยเป็นแนว sell ต่อ ต่อมาเป็น GU นะครับก็ทรงเดียวกันกับ EU เลยนะครับเนี่ยรอให้มันเด้งขึ้นมาแล้ว sell แล้วกัน แต่ไม่รู้ว่าจะเอาจุดไหนละนะครับเล่นไม่ถูกงี้ก็ข้ามมันไปก่อน มาดูคู่นี้ดีกว่านะ GJ นะ BOJ นะครับ Bank of Japan ประกาศนโยบายอุ้มเงินเยนนะครับ GJ เนี่ยก็ร่วงมานะครับหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นไปแล้ว ตอนนี้ปรับมาเป็นขาลงเลยนะครับ เด้งขึ้นมาเมื่อไหร่ sell นะครับ 158.049 มาดูกันที่ NU นะครับ แต่ถ้าเด้งขึ้นมานะครับ เรา sell ตรงนี้ 5914 นะครับ มีสัญญาณก็ sell ลงมานะ NU นะ UCAD นะครับ แนวโน้มเป็นขาขึ้นชัดเจนเลย ดอลลาร์ก็ยังแข็งต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ถ้าย่อลงมาก็แนวรับถัดมาเนี่ยนะครับ 1.3492 ก็ buy ขึ้นไปนะครับ U แข็งต่อเนื่องนะครับ U ฟรังก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้เหมือนอยากกลับตัวแล้วนะ สัปดาห์หน้าเราต้องดูว่า high เนี่ยถูกเบรกไหม ถ้าเบรกมันจะกลายเป็นขาขึ้นแล้วนะ เรามอนิเตอร์ดูก่อนนะครับ สัปดาห์นี้ยังไม่ต้องเล่นนะครับ ดูซิว่า break high ไหม ก็ UJ นะครับ UJ ก็เลยยังมองว่าถ้าลงมา ก็เล่นตามกรอบอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ 139 ประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าลงมาเราก็เล่น buy ไปก่อนนะครับมาต่อกันที่ Bitcoin นะครับก็ไม่ไปไหนเลยสัปดาห์ที่แล้วการลงมาแตะตรงนี้แล้วมี signal เนี่ย ผมว่าน่า bet อยู่เหมือนกัน แต่ก็ bet แล้วก็อาจจะแบ่ง ทยอยปิดนะครับตามแนวต้านแล้วก็ถ้าเบรกตรงนี้เมื่อไหร่แล้วย่อเราค่อย buy ตรงนั้นเต็มๆอีกทีดีกว่า นะครับแต่ว่าถ้าลงมาแล้วหลุดพรวดไปไม่มีสัญญาณบริเวณนี้ก็ปล่อยมันไปนะครับอย่าไปสวนนะครับ เพราะแนวโน้มก็ลงชัดเจนนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ YouTube Facebook อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครสมัครเปิดพอร์ตมาอย่าลืมลงทะเบียนมานะเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ